ครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้นะครับผมก็พาหมวยมาปั่นจักรยานตอนเย็นอีกแล้วนะครับแต่ว่าไหนๆก็ออกมาปั่นแล้วนะครับเราก็จะมา test เจ้าตัวไมค์ด้วยนะครับอันนี้จะเป็น เจ้าตัว DJI Osmo Action 4 ที่ต่อไมค์ นอกนะครับตอนนี้ผมใช้ไมค์รุ่น Hollyland Lark M1 อยู่เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นตัวเล็กๆสีขาวๆอยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วก็มี Hot Shoe เอาไว้เสียบ นะครับติดกับกล้องดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบว่าการที่เรา ใช้เจ้าตัวไมค์แยกกับไมค์ในตัวของเจ้าตัวกล้องเลยเนี่ย มันจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนแล้วสถานการณ์ไหนบ้างที่เราควรจะใช้ ไมค์ <laughs> แยกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันตามประสบการณ์ที่ผมมี นะครับแล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันก่อน นะครับ ไปเร็ว รีบเดินทาง ขี่ไปเลยครับ ตัวแสบเลยนะครับระวังระวังลูกระวัง ออกมาตรงกลางนิดนึงลูกถ้าไปเข้าข้าง เกินเนี่ยเดี๋ยวล้อที่3มันจะตกร่องเดี๋ยวลูกจะตกไปข้างโน้นอ่ะตรงไปข้างหน้าเลย นะไป เอาเราจะมาหลังพ่อทำไมเนี่ย เร็ว มาเลยมีความพยายามหน่อยครับ อ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองถอดเจ้าตัว ไมค์แยกออกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะใช้ไมค์จากกล้องดู นะครับ อ่ะตอนนี้เป็นเสียงจากเจ้าตัวกล้อง DJI Osmo Action 4 ซึ่งไม่ได้ต่อไมค์นอกนะครับอันนี้เป็นไมค์ของเขาเองผมถือเนี่ยระยะห่างประมาณสัก 40 เซนนะครับ40 เซนได้ไม่ไกลมากยื่นแขนนี่ยังไม่สุดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นประมาณนี้นี่คือยื่นแขนสุดแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับเสียงเข้าชัดเจนหรือไม่นะครับ <laughs> เอามาละ ลงเพียรถมาแล้ว ครับก็เป็นไงบ้างนะครับเนี่ยผมยืดไปประมาณห่างสัก เกือบ 80 เซนได้ นะครับแต่ว่ามันเมื่อยนะครับยืดไปไกลเอาประมาณนี้แล้วกัน นะครับเพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบเสียงดูนะครับว่า มันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เสียงตรงไหนมันดีกว่ากัน นะครับก็เอามาลองทดสอบให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับก็ ข้อดีข้อเสียของเวลาถ้าสมมุติว่าเราต่อไมค์แยกกับ ไมค์ในตัวกล้องเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไป ข้อดีของไมค์ในตัวกล้องคือเวลาเราบางครั้งเนี่ยเราไปที่มีเป็น เขาเล่นน้ำกันแบบนี้ถือว่าเวลาฝนตกแบบเนี้ยมันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาต่อไมค์นอกอีกแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเวลาเขาไปอยู่ในที่ชุมชนหรือว่าคนที่มีเสียงรบกวนอะไรมากๆอะครับเสียงก็จะเข้าไปในกล้องทั้งหมดเลย นะครับอันเนี้ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็ได้แต่ว่า เดี๋ยวต่อไมค์แยกก่อน โอเคนะครับตอนนี้ผมต่อไมค์แยกเรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าเวลาเราต่อไมค์ แยกข้างนอกเนี่ยเอาขี่ไปเลยครับ เวลาเราต่อไมค์แยกข้างนอกเนี่ยเสียงมันก็จะชัดเจนดีกว่าแล้วก็เสียงรอบๆข้างเนี่ยมันก็จะเข้าน้อยกว่านะครับเพื่อนๆคิดว่าแบบนั้นนะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ยินเสียง ของตัวเองนะครับก็ ใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างข้อดีแล้วก็คือเวลาถ้าสมมติว่าคนเยอะๆเนี่ยไมค์แยกจะเก็บเสียงได้ดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ปากเราที่สุดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็เวลาเรายื่นกล้องไปไกล มากๆเนี่ยมันก็ยังได้ยินอยู่เดี๋ยวผมยืดกล้องให้เพื่อนๆดู ตอนนี้ผมยืดกล้องมาไกลประมาณนี้แล้วนะครับคิดว่าเสียงมันก็ยัง ชัดอยู่นะครับเพราะว่าเราเป็นไมค์ไวเลสนะครับสเปคตัว Hollyland Lark M1 เนี่ยนะครับเพื่อนๆตามที่ดู Review มานะ มันไปได้ไกล <laughs> ยาวไหม มันไปได้ไกลอยู่ถึง200 เมตรนะครับไม่รู้ว่า ได้ตามสเปคที่เขาเคลมไว้ไหมแต่ว่าเห็นคลิป Review ที่เขา ไป test อยู่มันก็ไกลนะ <laughs> เป็น100 เมตร100 กว่าเมตรนี่ก็ได้นะครับแต่ว่าใช้งานจริงๆอ่ะมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับแต่อันเนี้ยเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าแถวบ้านนอกนะครับสัญญาณรบกวนมันก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับเวลาเรายืดขามันยาวเนี่ยมันเมื่อยแขน อ่ะเพื่อนๆก็ลองไป ตัดสินใจ ในการเลือกซื้อเอานะครับว่าจะใช้ไมค์แยกหรือว่าใช้ไมค์ในตัวกล้องนะครับแต่ว่าถ้าในความคิดเห็นของผมก็คือควรมีไว้ทั้งสองนะครับควรมีไมค์แยกไว้ด้วยเพราะว่าบางสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะเป็นต้องใช้นะครับควรมีไว้ทั้งสองก็จะดีที่สุดนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปชมบรรยากาศแถวบ้านนอกตอนเย็นนะฮะเวลาเรามาปั่นจักรยานกันดีกว่าไปเลยหมวย ตอนนี้นะครับผมใช้โหมดเจ้าตัว Horizontal Balancing มั้ง ขนาด 1080p Full HD นะครับแล้วมันจะล็อกเส้นขอบฟ้าไว้เลยไม่ว่าเราจะหมุนกล้องไปทางไหนเนี่ย มันก็ยังเป็นแนวนอนอยู่นะครับ <laughs> ระวังนะลูกระวัง นะครับไม่ว่าเราจะหมุนกล้องไปทางไหนมันก็จะเป็นแนวนอนอยู่นะครับก็ มาทดสอบให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ ไหน กล้องออกมาข้างหลังครับมันเห็นป่ออยู่ไง ไปเราไปดูวัวกันเนาะ เราไปดูวัวกัน ไป อ้าว พ่อหมุนกล้องพ่อไม่เห็นนี่ มันปั่น นะเอาบะเบครับขึ้นมาบนไปเลย ขึ้นมาบนไปเลยอึ๊บอึ๊บ มันจะชันนิดนึงนะลูกชันหน่อย โอ้หองงัวพอโบ้แล้ว จอดเลย อ่ะเพื่อนๆ ตอนเนี้ยหมวยสองพ่อกับลูกสองพ่อ นั่นแหละลูกตอนเนี้ยให้หมูไว้เป็นตากล้องเนาะ ให้หมูไว้เป็นตา <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนปุ๊บหยุด หมูไว้เอากล้องสองพ่อลูก กล้องสองพ่ออ่ะอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเอากล้องถ่ายพ่อ นี่ครับก็ โหโหโหตอนนี้นะครับก็ มีวัว ระวังระวังลูก <laughs> เห็นก็ มันจะเลียมือ ไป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 อยู่บนไป ไปเห็นก็นี่วัววัวอู้ ไปไปอยู่บน วัวมันจะเลียมือนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมไป ไปเดี๋ยวไปเพ่ ครับก็เป็นบรรยากาศ นี่ บรรยากาศบ้านนอกของเรานะครับก็ในเมืองนี่หาไม่ได้นะครับแบบนี้ เดี๋ยวรอพ่อกับลูกมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเทสเจ้าตัว ไมค์แยกกับไมค์ในตัวกล้องของ DJI Osmo Action 4 กันก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของผมด้วยแล้วก็ อย่าลืม กดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าจะพาไปที่ไหน ไปเทสอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ไปละครับบ๊ายบาย เราไปอีกเส้นหนึ่งไหมลูก อ๋อลูกป่าใหญ่เลยครับ โอ้มืดฝนนะนี่ลูกคุณพ่อ เอามืดฝนนะนี่ ขี่ไปเลยครับขี่ไปเลยจนปอ เขาข้างไว้แอบข้างไว้รถเครื่องมา พอตั้งหน้าลูกต้องพอหลังพอตั้งหน้าพุ่น ย้ายปีฮะ ย้ายปีไปเกี่ยวหญ้ามา โอ้นกกับไก่ มันจะนก <laughs> นกกับหมีไก่กับหมีลูกพอตั้งหน้า เวลาขับรถถึงพอตั้งหน้าลูกอย่ามองตั้งข้างอันตราย พอเราออกมาแหมโซนหนึ่งก็จะมีบ้านคนอยู่แถวนี้ลูก มันก็จะมีอย่างน่าตื่นเต้นกว่าบ้านเฮาเห็นปะ